หมดแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย แซ่บแซ่บ โอ้ย สมัครน้ำลายเจ้าของ
หมายังอยากนำอยู่นะลูกนะ แม่กินละ อุ้ย เป็นหยังล่ะลูกเอ้ย
ค้อนใส่หัวมันขี้ดื้อ กอกใส่เอา
นั่น หมาข่อยก็กินบัก
โอ้ย ไก่กับพ่อไก่
กินมันก็หูแค่นี้ เอาลูกอ่ะ ลุก โอ้ย
มา มา มากินมะม่วง โอ้ย จ้ำพริกนำติล่ะเท้า
อ้าว มาให้ เอาอย่างนี้ก่อนเถอะ มาพี่ได้ มาหาแม่แล้ว
ฮ้อนแฮง มันแดดคัก
กินมันก็หูแค่นี้ เอาลูกอ่ะ ลุก โอ้ย
มา มา มากินมะม่วง โอ้ย จ้ำพริกนำติล่ะเท้า แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ
กินมันก็หูแค่นี้ เอาลูกอ่ะ ลุก โอ้ย
มา มา มากินมะม่วง โอ้ย จ้ำพริกนำติล่ะเท้า
นั่น ลูกข่อยก็กิน
มะม่วงแจ่ว แจ่วน้ำปลาหวาน พริกน้ำปลาหวานเด้อนี่ มานี่ มา มา จวด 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 แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ จ้ำพริกนำ เพิ่น โอ้ย ได้กินฮอดด้วย
โอ้ นะฮะ ห่วง
นี่เอาในมันให้กิน
เอาลูก
แหนในมันมึง
ลูกอ่ะ เออ เอาไป คาบไป ลูกบ่กิน ลูกข่อยก็กิน
มะม่วงแจ่ว แจ่วน้ำปลาหวาน พริกน้ำปลาหวานเด้อนี่ มานี่ มา มา จวด จวด จวด
ลูกข่อยก็กิน
มะม่วงแจ่ว แจ่วน้ำปลาหวาน พริกน้ำปลาหวานเด้อนี่ มานี่ มา มา จวด จวด จวด
ไปปอกข้อรู้ล่ะ ลูกกู
เจ้าทายตรงไหน โอ้ย ไก่กับพ่อไก่
อุ้ย เป็นหยังล่ะลูกเอ้ย
ค้อนใส่หัวมันขี้ดื้อ กอกใส่เอา
นั่น หมาข่อยก็กินบัก มันเหมาะสมเนาะลูกเนาะ กินจับจุ๊บจุ๊บเลย อันนี้บ่ลูก
แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ฮ้อนแฮง มันแดดคัก โอ้ย ไก่กับพ่อไก่ แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ โอ้ย เอาม่วงให้หมากินบัดนี้ ตาย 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 พริกปลาหวานบ้านม่วง
อ้าว โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย พ่อ พ่อ มันกินคนบ่ได้กินได้นี่ หมากินหมดก่อน
ว้าย กินมะม่วงอีกแล้ว
แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ
อุ้ย เป็นหยังล่ะลูกเอ้ย
ก่อนใส่หัวมันขี้ดื้อ กอกใส่เอา
นั่น หมาข่อยก็กินบัก
เออ ชื่น ชื่น ชื่นบัด โอ้ แซ่บ แซ่บ มันบ่ส้ม โอ้ มันบ่เปรี้ยว กินหวานกำลังมัน พริกปลาหวานบ้านม่วง
อ้าว โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย พ่อ พ่อ มันกินคนบ่ได้กินได้นี่ หมากินหมดก่อน
ว้าย กินมะม่วงอีกแล้ว
ชื่น ชื่น ชื่นบัด
ไปปอกข้อรู้ล่ะ ลูกกู
เจ้าทายตรงไหน พริกปลาหวานบ้านม่วง
อ้าว โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย พ่อ พ่อ มันกินคนบ่ได้กินได้นี่ หมากินหมดก่อน
ว้าย กินมะม่วงอีกแล้ว
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บ
หมากะแซ่บพ่อหมา
มา เอามา โอ้ย เอาม่วงให้หมากินบัดนี้ ตาย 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 แต่จนเป็นไฟกระป๋อมเงียบๆเลย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ
ลูกข่อยก็กิน
มะม่วงแจ่ว แจ่วน้ำปลาหวาน พริกน้ำปลาหวานเด้อนี่ มาฮะนี่ มา มา จวด จวด จวด
โอ้ นะฮะ ห่วง
นี่เอาในมันให้กิน
เอาลูก
แหนในมันมึง
ดูอ่ะ เออเอาไปข้าไป ลูก
แต่จนเป็นไฟกับปอบเงียบๆเลย ฝนกับบ่ตกจักเทื่อ โอ้แซ่บๆมันบ่สมโอ้มันบ่เปรี้ยว กินหวานกำลังมัน โอ้มาไปเอาบักม่วงให้หมากิน มาพี่น้องมาจวดจวดน้ำกันบาดนี้
เอาลูก
กินสมมะม่วงฮ้อนๆนี่
อ๋อไม่ให้ เอาอย่างนี้ก่อนเถอะ มาพี่ได้มาหาแมว อุ้ย เนี่ยเหรอลูกเอ้ย
ก่อนใส่หัวมันขี้ดื้อ กอกใส่เอา
นาน มาข่อยก็กินบักอุ้ย เนี่ยเหรอลูกเอ้ย
ก่อนใส่หัวมันขี้ดื้อ กอกใส่เอา
นาน มาข่อยก็กินบัก
เฮ้ย
โอ้ นะฮะ
โอ้มาไปเอาบักม่วงให้หมากิน มาพี่น้องมาจวดจวดน้ำกันบาดนี้
เอาลูก
กินสมมะม่วงฮ้อนๆนี่ โอ้ยเอาบักม่วงให้หมากินบาดนี้ ตาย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  เฮ้ย มามาครับมามามา เออ
หมาเด้อค่ะ เออหมาข่อยให้โชว์บ่
ม่วงกับบักม่วงอกหลองสีทองเลยครับนี่ ม่วงนอกฤดู
หมาเด้อค่ะ เออหมาข่อยให้โชว์บ่
ม่วงกับบักม่วงอกหลองสีทองเลยครับนี่ ม่วงนอกฤดู แต่จนเป็นไฟกับปอบเงียบๆเลย ฝนกับบ่ตกจักเทื่อ แต่จนเป็นไฟกับปอบเงียบๆเลย ฝนกับบ่ตกจักเทื่อ
หมาเด้อค่ะ เออหมาข่อยให้โชว์บ่
ม่วงกับบักม่วงอกหลองสีทองเลยครับนี่ ม่วงนอกฤดู โอ้ย
อ้าว
โอ้ยแซ่บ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 
หมากระเสือกพ่อหมา
มาเอามา โอ้ย
อ้าว
โอ้ยแซ่บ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 
ของลูก หมากระเสือกพ่อหมา
มาเอามา
ห่วง
นี่เอาในมันให้กิน
เอาลูก
แหนในมันมึง
ดูอะ เออเอาไปข้าไป ลูกบ่กินห่วง
นี่เอาในมันให้กิน
เอาลูก
แหนในมันมึง
ดูอะ เออเอาไปข้าไป ลูกบ่กิน
จำพริกน้ำเพิ่นว้ายได้กินฮอดด้วยนะเออ โอ้แซ่บแซ่บ
มาเลยมาไปลามเสือ
มันบ่สมโอ้มันบ่เปรี้ยว กินหวานกำลังมัน โอ้ยเอาม่วงให้หมากินบัดนี้ ตาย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 
มันเหมาะสมนะลุงนะ กินจับจุ๊บจุ๊บเลย ไอ้บ้าลูก
แต่จนเป็นไฟกับปอบเงียบๆเลย ฝนกับบ่ตกจักเทื่อ
ลูกคอยก็กิน
ม่วงแก้ว